สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่นี่คือถ่านไบโอชานะครับถ่านที่ เผาแบบเตาเปิดแล้วก็ดับด้วยน้ำนะครับ มันก็จะเกิดอากาศเข้าไปแทรกในถ่านถ่านก็จะมีรูพรุนนะครับ แล้วก็ผมก็เอามาหว่าน บริเวณโคนต้นรอบๆกอ ต้นอ้อย ต้นอ้อยต้นกล้วย นะครับนี่ หว่านแป๊บเดียวครับ ฝนตก สองสามวัน สังเกตว่าดินเขียวปีเลยนะครับ เนี่ยดิน ถ่านไบโอชานะครับมันตรึงไนโตรเจนนะครับตรึงไนโตรเจนมาที่ตัวถ่าน มาที่ผิวดินมาที่ในบริเวณตรงนี้ สังเกตรากพืชนะครับ อ่า เวลาถ่ายเราก็ต้องให้เพื่อนๆเห็นว่าเออมันใช้ได้ได้ผลจริงนะเพื่อนๆดูนะ นะครับเราเราเราไม่ได้คุยในห้องแอร์เราคุยไปที่หน้างานว่าเนี่ยนี่เห็นไหม นี่ รากกล้วยขึ้นมาเต็มเลย มากินไนโตรเจนมาดูดเอาปุ๋ย มาดูดเอาสารอาหารดูดเอาธาตุอาหารที่ถ่านดูดที่ถ่าน ตรึงไว้นะครับ ดูดิยิ่งยิ่งใต้กองถ่านลองแงะออกมา แงะกองถ่านขึ้นมา ปาดนี่ครับ เขียวปีเลย นี่เห็นไหม ถ่านครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลย ดินนี่เป็นดินทรายเลยนะเนี่ยดินดินไอเขาใช้เคมีมาหลายปีนะครับผมมาบุกเบิกพื้นที่ตรงนี้ เป็นดินทรายเลยนะเนี่ย แต่ว่า กล้วยก็เนี่ยมันก็เติบโตได้นะ โดยที่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่แต่เราใช้ถ่านนะครับ ถ่านช่วยตรึงไนโตรเจนใน ในอากาศมันมีไนโตรเจนเยอะแต่พืชเอามาใช้ได้ยาก ก็ใช้ถ่านไบโอชานะครับถ่านที่ เผาด้วยความร้อนแล้วก็ดับด้วยน้ำมันจะบุบ อากาศเจอเข้าไปแทรกมันจะมีรูพรุนจุลินทรีย์เข้ามาอยู่เยอะ ตรึงความชื้นดูดความชื้นซับความชื้นไว้อยู่ในตัวถ่าน นะพอพอบริเวณนี้แล้งแห้งเมื่อไหร่ถ่านก็จะปล่อยความชื้นออกมา พอกลางคืนมีน้ำค้างมาถ่านก็จะซับความชื้นเข้าไป คือ พื้นที่บริเวณนี้ก็จะมีความชื้นหน้าดินก็จะมีความชื้น พืชสังเกตว่า พืชใกล้ๆกับถ่านเนี่ย หญ้านี่ใบเขียวปีเลย หญ้ารอบๆไปถ่านเนี่ยเขียวปีเลยแต่หญ้าที่ออกไปนะสีจะหม่นๆลงหน่อยนึง แต่ถ้าไอ้มาใกล้ๆถ่านเนี่ยเขียวปิดเลยไนโตรเจนสูงมากนะบริเวณนี้ นี่ก็แชร์นะครับ ลองไปทำกันดูไม่ยากเลยนี่อ้อย ใบเริ่มเขียวแล้วนะครับผมว่าถ่านมาหวานนะ ถ่านมาหวาน นี่ใบเขียวปีเลย รากอ้อยขึ้นมากินมาดูด นี่ขาวๆเห็นไหม นี่ครับ อ้อยมันกินอาหารผิวดินนะ รากอ้อยอ่ะเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยลองเราลองก้นหลุมอ่ะปุ๋ย ลองก้นหลุมตั้งเยอะทำไมอ้อยไม่โต อ้อยกินอาหารผิวดินนะครับทำอ้อยมากิน ปุ๋ยมากินธาตุอาหารที่ผิวดิน ซะส่วนใหญ่เลยนะครับถ้าส่วนหลักๆเลยแหละนะครับ รากฝอยของของอ้อยของพืชตระกูลหญ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะกินอาหารที่ผิวดินนะครับ เห็นไหม โอเค เป็นไง ถ่านไบโอชานะครับ นี่เพื่อนๆดูดิ นี่รากกล้วยเห็นไหม ขึ้นมาเต็มเลย เนี่ยเขียวๆเริ่มมาแล้วเอาถ่านมาหว่าน เขียวๆก็คือไนโตรเจนนะครับ รากกล้วยขึ้นมาครับนี่รากกล้วย ใบกล้วยจะสีแบบนี้ครับ เขียวปีเลย ถ่านไบโอชา ส่วนอันนี้เป็นเศษขยะนะครับที่ผมเอามาทิ้งเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นมวลสารที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็เราไม่ได้เผา ถ้าเราปล่อยให้แห้งแล้วเราเผาเนี่ยให้ออกซิเจนไปหมุนเวียนในในตัว คาร์บอนสสารพวกนี้นะครับ แล้วก็ มีความร้อนเผาไหม้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น ตัวคาร์บอน ลอยขึ้นไปในอากาศนะครับบวกกับออกซิเจนที่มันหมุนผ่านตัวมันให้มันเกิดการเผาไหม้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีออกซิเจนมันเผาไหม้ไม่ได้นะมันมีออกซิเจนมาเป็นกระบวนการเผาไหม้มีความร้อนมันจะเกิดเป็นเป็นคาร์บอนบวกออกซิเจนก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะลอยขึ้นไปในอากาศลอยไปทิ้งเฉยๆเนี่ยเป็นมลพิษมลภาวะ สู้เราเอาคาร์บอนพวกนี้มาใส่ดิน เอามา เป็นปุ๋ย เป็นอาหารของจุลินทรีย์ของเชื้อราแบคทีเรียในดิน เดี๋ยวเชื้อราจุลินทรีย์แบคทีเรียก็จะปรับเปลี่ยน อินทรีย์วัตถุพวกนี้แหละนะพวกคาร์บอนพวกนี้แหละนะครับเป็น ปลดปล่อยแร่ธาตุเป็นเป็นขี้ดินนะไส้ดงไส้เดือนนะปลดมอมขี้เป็นขี้ดินให้ พืชเลือกไปใช้ อยากได้ฟอสฟอรัสอยากได้โพแทสเซียมอยากได้ ไอ้ ไนโตรจงไนโตรเจน ธาตุอาหารต่างๆถ้าอาหารหลักถ้าอาหารรอง กดนั่นกดนี่ในในธรรมชาติเดี๋ยวเขาจะปลดปล่อย สิ่งเหล่านี้ ให้กันนะครับ หญ้าเยอะพวกนี้ต่างชนิดกันเนี่ย หญ้าชนิดนี้ อ่าชอบ สารอาหารพวกนี้มันก็จะแลกเปลี่ยนกันครับปลายรากพืชเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียมีอะไร มีเชื้อราที่พืชตัวนี้อยากได้ตัวนี้ไอ้รากรากพืชตัวนี้ก็ปล่อยให้ แบคทีเรียตัวนี้ที่อยู่กับรากพืชชนิดนี้ก็ปล่อยให้พืชชนิดนั้น พืชชนิดนั้นไม่ชอบธาตุอาหารนี้ก็ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยคือ มันมันจะ เกื้อกูลกันแล้วก็ไอ้ โรคนะครับโรคที่มัน พวกแมลงเนี่ย พวกเชื้อราตัวร้ายอ่ะมันก็จะถูกพวกนี้แหละ สมดุลนะจัดการกันสมดุลดูแลกันนะครับเพราะฉะนั้น คาร์บอน หรือเศษอาหารเศษอินทรีย์วัตถุเศษอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าเอาไปเผาทิ้งนะครับ ให้เอาไปถมใส่สวนเอาไปวางไว้เฉยๆก็ได้ไม่ต้องกลบแบบผมก็ได้แต่กลบแบบผมก็คือว่า ให้มันเกิดความร้อนนิดนึง แล้วก็แต่ไม่ต้องกลบสนิทนะให้เอาเสียมันไป หมุนเวียนผ่านสักหน่อย ให้มันเกิดการย่อยสลายได้ได้ไวนะครับนี่ กลบไปนิด นะ เนี่ยอันนี้ผมแชร์นะ วิธีการทำเกษตรแบบ ฟื้นฟูนะครับ ดินจะดีขึ้นเรื่อยๆคาร์บอนเราจะที่อยู่ในดินจะเยอะขึ้นเรื่อยๆไส้ดงไส้เดือนธาตุอาหารมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดินอย่าให้มันเป็นดินเปล่าๆนะให้มีพืชให้มีรากพืช โดยเฉพาะพืชตระกูลถั่วเนี่ย เนี่ยมันจะมีห้องมันจะมีกระเป๋า พวกแบคทีเรียมันชอบอยู่แบคทีเรีย ชอบอยู่มากแบคทีเรียตัวตัวดีนะตัวดีเลยแหละตัวที่มันจะปลดปลดปล่อยแร่ธาตุ ตัวที่มันจะเอาคาร์บอนไปกินแล้วก็ปลดปล่อยแร่ธาตุให้ให้เป็นอาหารของพืชเนี่ยดูดิ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเลย กล้วยเขียวปีเลย เนี่ยเอาธงเอาถ่านเอา เศษหญ้าตัดทับทุงทับผมไปเนี่ยเห็นไหม ดินขนาดดินเป็นดินทรายนะ เอาเพื่อนๆดูดินขาวจั๊ว เห็นไหมแป๊บเดียวเอาเศษถ่านมาหว่านเอา อินทรีย์วัตถุแล้วก็ให้มีหญ้าไว้บ้างนะครับ ให้มันมีรากพืช เนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับมันจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเองนะครับอย่าให้มันเตียนโล่งถ้ามันเตียนโล่งโรคแรงมาทันทีเวลามันมามามันกินมันกินยกแปลงเลยเพราะมันไม่มีอะไรที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันเลย นะครับเอาเศษถ่านมาหว่านครับเพื่อนๆ แป๊บเดียวเขียวปีครับผม ดินเริ่มเขียวเนี่ยรากอ้อยเอ้ยรากกล้วยก็ขึ้นมากินเนี่ยต้นองต้นอ้อยงาม นะครับ ถ่านอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องถ่านไบโอชาแบบผมหรอก ถ่านอะไรก็ได้เอามาหว่านเลย นะครับมันจะตรึงไนโตรเจนในอากาศมา มาสู่ผิวดินมาสู่ตัวถ่านนะครับ พอฝนตกปั๊บเนี่ยเต็มเลยผิวดินไนโตรเจนเขียวปัดเลย อ้อยก็ดูดไปใช้เนี่ยใบเขียวปีเคมีไม่ต้องใส่สักเม็ด ขี้วัวไม่มี ขี้วัวมีใส่ใส่ถ่านอย่างเดียว นี่ใส่ถ่านถ้ามีเศษอาหารเศษอะไรก็มาเทไปเลย เนี่ยเกษตรแบบฟื้นฟูครับดินดีขึ้นเรื่อยๆโอ้แต่ผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้มากเลยดูฮะ เป็นไง พิสูจน์ด้วยการนั่งอ่านจริงนะครับ ดูดิใส่ถ่านอย่างเดียว ดินเขียวปี กล้วยขึ้นมาดูรากกล้วยครับผม ไม่ได้ขี้โม้ในนี่เราให้ฟังเลยเนี่ย ภูมิใจนำเสนอเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีถั่วฮามาต้าอีกนี่พืชตระกูลถั่วรอบๆนี้อีกโอ้เดี๋ยวมันก็ลามมาในนี้ครับ รากถั่วฮามาต้านี่มันมีกระเปาะนะมีกระเปาะแบคทีเรียอะไรพวกไรโซเบียมอะแบคทีเรียตัวดีอะ ที่จะเป็นอาหารของพืชอะปลดปล่อยแร่ธาตุให้พืชได้กินอะโอ้ มันจะมาอีก นี่ เนี่ยถั่วฮามาต้าไปหาปลูกมาเลยไปหาเม็ดมาหว่านเลย พืชตระกูลถั่ว โอเคคลิปนี้ก็มาแชร์นี่ ใช้คาร์บอนนะก็คืออินทรีย์วัตถุนั่นแหละนะครับกับฐาน เอามาหว่านทั่วๆแปลงนะครับงาม